ท่ามกลางป่าเต็งรังอันเงียบงัน พระหนุ่มผู้ถือพลังแห่งศีลสิบกำลังก้าวเดินบนเส้นทางแห่งสติและเมตตา การเดินธุดงค์ครั้งนี้
จะนำพาปาฏิหาริย์มาสู่ ผู้คนที่รอความช่วยเหลือ
ความกว้างใหญ่ของพื้นป่า เสียงร้องอ้อนแรงของชีวิตหนึ่งปลุกเมตตาในหัวใจผู้เดินธุดงค์ วันนี้ พลังแห่งกสิณจะพาเจ้าตัวน้อยให้ปลอดภัยอีกครั้ง
ช่วยด้วยค่ะ หนูหลงทาง หนูหลงป่า
โยม ไม่ต้องกลัวนะ ทางออกป้าอยู่ทางทิศนี้
ขอบพระคุณเจ้าค่ะ
หิวละสิ เดี๋ยวอาจมาให้กินนะ คืนนี้พักกันที่นี่ละกัน โยม
กินนะลูก หิวมานานแล้วใช่ไหม อิ่มแล้วก็นอน พักเถอะ เดี๋ยวเราจะพักตรงนี้คืน นี่เพนียน
ปลอดภัยแล้วนะ ตั้งสติไว้ก่อน
ก้าวแรกของหมู่บ้าน พระผู้ถือพลังแห่งกสิณสิบส่องให้หัวใจของผู้คนได้พบ
แรกของหมู่บ้าน พระผู้ถือพลังแห่งศีลสิบก้าวมายังลานบ้าน ท่ามกลางหมอกอุ่น แสงธรรมอ่อนๆ ส่องให้หัวใจของผู้คนได้พบความสงบอีกครั้งยังมีผู้หญิงอยู่ แสงกสิณคุ้มครอง
เจ้า เดินตามธรรมเธอสาธุเจ้าคะ
เช้าวันใหม่นี่เหมือนที่ชีวิตเราเริ่มต้นอีกครั้ง ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความหวัง เช้าวันใหม่นี่เหมือนให้ชีวิตเราเริ่มต้นอีกครั้ง ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความหวัง